วันนี้นี่เราขับรถมาเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับไปเที่ยวครับแก้เหงาครับผมอยู่บ้านง่อมนะครับผมมันเหงา
<laughs> มาแค่เหงาเนาะ ถ้าสมมติว่าเรากำลังเหงาอยู่อย่างเงี้ยเรารู้ตัวว่าเราใกล้จะเป็นซึมเศร้าแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เราควรที่จะออกบ้านมาใช่ไหม
เอา บ้า เออไม่รู้นะไม่ซึมเศร้านะเมื่อกี้ก็เล่นเกมอยู่นะเมื่อกี้
เออเนาะเออ อะ <laughs> แล้วออกบ้านมาขับรถมาเที่ยวดูนะว่าเอ๊ะเชียงรายหรือแม่จันเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะตอนกลางค่ำคืนตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
นั่นแหละ ตอนนี้นะครับ
กี่โมง
ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ
มันถึงหรือเปล่า
นาฬิกาไม่ตรงครับผมนาฬิกาไม่ตรงนาฬิกาเรา
<laughs> รายการไม่ตรงนะ ครับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ศาลาเนาะแล้วก็เมื่อกี้ผ่านร้าน
ศาลา
ไอ้ร้านอาหารมาแล้วเนาะ
ร้านไหน ร้านอาหารมาแล้ว
ร้านไวบาร์เขาไม่เปิดนะครับตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวแถวว่าเอ๊ะเราขับรถแถวแม่จันว่าร้านคาราโอเกะนี่ร้านไหนจะเปิดบ้างเหรอ
คาราโอเกะตอนนี้ไม่ได้เปิดเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวดูนี่
<laughs> เดี๋ยวดูขับรถเที่ยวดูเนาะครับ
มันมี มีร้านนี่หนึ่งร้าน
บางทีเราก็อยากจะรู้เนาะว่าเอ๊ะเศรษฐกิจณตอนนี้มันจะมีร้านอะไรเปิดหรือเปล่า
ร้าน เออ ร้านมาลาร้านมาลา
มันจะมีร้านมาลาอยู่หน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมาลา
เดี๋ยวเราไปดูครับร้านมาลา
ว่าจะมีคนเยอะนะร้านมาลาเนี่ยนะ
รู้สึกว่าคนเยอะ
หรือว่าพี่จะเลี้ยงผมดี
สักชุดไหม
<laughs> ก็ดีนะผมว่านะ
เออสักชุดไหม
เออแล้วก็ดีนะมันจะมีตรงนั่นน่ะนะร้านมาลานะฮะ
เออตรงเนี้ยมาลาตรงเนี้ยมา
อืม อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ยพี่
นะ จำชื่อไม่ได้ละอะไรนะ
ร้านละมุนนะฮะร้านละมุนนะฮะ
ละมุนละมุนละมุนเออร้านละมุน
ร้านละมุนนะ
ติดกับร้านงูหันเนาะร้านอะไรนี่ชื่อร้านอะไรนะ
อ่า อันนี้ร้านไอ้นะอุ้ยนะร้านอุ้ยคำหรือเปล่า
อุ้ยคำอุ้ยคำคนแก
อุ้ยคำที่เล่นโฟกนะโฟกเนาะเนี่ยเนาะ
่ คนแก่อุ้ยคำคนแก่
จะมีกีตาร์โฟกซองนั้นร้านเขาก็จะมีกีตาร์โฟกซองเลยเนาะ
นี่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 ร้านนี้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 
เนี่ย <laughs> นี่ร้านอะไรเอาร้าน
เออร้านมาลาที่สาวเยอะที่สุดที่สาวสาวเยอะ
มาลาโอ้คนเยอะนะผมว่านะ
สาวเยอะสาวเยอะ
สาวเยอะด้วยนะครับมีคนมากินเยอะนะครับเนี่ย
เออดูดูดู
เดี๋ยวผมให้ดูเราไม่ต้องขับไปแล้วของนะ
เอาขับช้าๆก็ได้
โอ้รถเยอะนะครับเนี่ยผมว่านะ
เอาเยอะเออ
เนี่ยมีคนเยอะโอ้โหเยอะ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 ผมว่าเยอะ
จอดไหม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 ซื้อกินไหม
ฮะ พี่ถ้าพี่เลี้ยงก็ได้อยู่นะฮะ
เอออันนี้ร้านใครนี่ร้าน
<laughs> ผมไม่ได้พกตังค์มาสักบาทเลยนะ
อันนี้ร้านใครนี่ร้านใครข้างหน้า นี่
นี่ร้านอะไรนะร้านพี่เบเนาะร้านพี่เบร้านพี่เบนะครับร้านพี่เบ
ร้านพี่เบครับร้านพี่เบครับร้านพี่เบครับ
พี่หัวเราะทำไมพี่ ไปหัวเราะทำไมเราต้องดีใจพี่
เดี๋ยวพวกนี้หาแน่นอนจะมีอีกร้านหนึ่งนะครับผมนะ ร้าน
ร้านอะไรร้านอะไร
ต้นอะไรไม่รู้
ต้นอะไร
ต้นหวาต้นไผ่ต้นอะไรไม่รู้ร้านอะไรไม่รู้
<laughs> ร้านต้นไผ่
เออร้านต้นไผ่
ทำเป็นไม่รู้จักชื่อ
เอ้แกมาบ่อยเลย
<laughs> แล้วน้องล่ะครับน้องแล้วชื่ออะไรไม่มา
มาบ่อย มาบ่อยเลย
น้องมีน้องอะไรบ้าง
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่เคยมา
<laughs> นี่ร้านต้นไผ่ร้านต้นไผ่
ไม่เคยมาร้านต้นไผ่นี่ร้านต้นไผ่
เรามาตอนนี้เราก็จะมาดูว่าแม่จันเนี่ยมันจะมีร้านอาหารอะไรบ้าง
เออ เออมี
ร้านต้นไผ่ผมว่าเปิดกระจกนะไหมพี่มันไม่เห็นนะ
นี่ร้านต้นไผ่ เออเปิดกระจกดีกว่า
เปิดกระจกเปิดกระจกเปิดกระจกผมว่าแบบนี้เลย
เราเออนี่ร้านเออร้านกระจกเออ
พี่จะปิดทำไมนะฮะ
โอเคเราเปิดเลยครับเปิดเลย
ผมว่านะ
จะขี่เข้าในตัวเมืองไหมเข้าในตัวเมืองแม่จันไหม
เข้าก็ดีนะ
ครับ
เราจะไปที่
ตัวเมืองแม่จัน
ตัวเมืองแม่จันนะครับว่าโรตีอร่อยไหมพี่จะเลี้ยงหรือเปล่า
จัดไป
จริงหรือเปล่า
กินอะไร
<laughs> เรามาเติมความหวานกลางค่ำกลางคืนนะ อยู่กับพี่ใหญ่เทเลนะตอนนี้ครับ
จะกินนมไหมกินนมไหมกินนมไหม
ผมก็เลย อ่ะ
กินนมไหม
มันมีร้านนมด้วยมั้ย
ร้านนมอยู่เนี่ย
ร้านนมก็ไม่เคยกินน้ำแจ่นะ
อ๋อ
ก็เข้าท่านะ
เอามากินนมมากินนมก็กินอะไรโรตีเลย
ถ้าเรากินนม
กินนมแข็งแรงนะ
กินนมแข็งแรงนะอ๋อมีร้านนมอยู่เปิดก่อน
ผมมีคนอย่างกี้มี ร้านนมอยู่นี่ เปิด ร้านนมอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อร้านนมเปิดอยู่แล้วเนี่ยพี่สาวแล้วนะ
นี่ร้านนม อันนี้ร้านนมเปิดครับร้านนมเปิดอยู่นะ
เราบะจอดตัวบะจอดนี่ นอกเขานั่งสองคนอ่ะ
ไปไหม
อุ้ยเขาข้างหน้านะ
ไปไหม
เอาไปคนแก้วก็ได้เหรอ
เอาคนแก่เดี๋ยวเราไปกินแล้ว
คนแก้วต้องกินนมได้กิน
เรา
ยอด
นม
ไปกินนมเราไปกินนม
ดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่ง
กินนมเดี๋ยวไปวนรถอ่ะวนรถกินนม
วนรถก่อนเลยเรากินโรตีไหม
กินโรตีคนกินนมก่อนแล้วมากินโรตี
กินโรตี
กินนม
พี่
ครับ
ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าเราจะไปร้านอะไร
ร้านนมครับ
ร้านนม
วันนี้เราจะไปดูดนมในที่สาธารณะนะครับ
อ๋อเรา ปิดไฟนะครับเดี๋ยวเขาปิดไฟครับเราจะไปร้านนมนะตัวนี้
เราจะไปหากินนมกันนะครับ มีที่จอดหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
นี่ละ
หาที่จอดก่อนครับอันดับแรกครับ
เราก็แม่จันเนาะแม่จันเราก็มาหาอะไรให้มันแบบ เขาเรียกว่า
หาที่จอดแล้วจอดฟัง
ชุ่ม สดชื่นสดชื่น
นะครับผมไม่ใช่โอ๊ตสดชื่นนะครับ
<laughs> ไม่ใช่เออสดชื่นนะ
เรา ไอ้พวกผีบ้านะครับผม ไอ้พวกคนบ้านะครับ เพนนะครับร้าน แม่จันนมสดนะครับสดจริงเปล่า
เดี๋ยวดูเมนูที่ว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรเอ่ย
นั่นเหรอนั่นเหรอนั่นเหรอมันมีนมเนี่ยเหรอ เมนูกันนะ นมจืดในห้องเอานม เอาปันนะดีกว่าเนาะ ผมเอานมจืดปันนะครับแก้วหนึ่ง
ชาเขียว
อ้าวแต่กี้ว่ากินนมจ้ะ
กินชาเขียวก็ได้กินชาเขียวก็ได้
<laughs>
เอา ปั่นเลยครับ
ทรงผมทำไมมันบังตาพี่
มันจะดีกว่าบางใจนะ
<laughs> ร้านนี้เปิดถึงกี่โมงครับนี่ครับ
โอ้ครับ
เราเริ่มเก็บป้ายแล้วแสดงว่าเขาเป็นคนสุดท้าย
เอาผมไปเจอที่มาขโมยอะไรเปล่าเนี่ยมันขโมยอะไรเปล่าเนี่ย
รถ <laughs> อ๋อนี่เราเปิดมีรูปอย่างไรนะ
ขนมปัง
ขนมปัง
ชีสเอาอ่ะ
คอนชีส เปิดจากปิดร้านแล้วชาไทยชีส
ใส่ชีสเลย
อ๋อชามะม่วง นี่เหรอ
มีแล้วครับขนมปังชีสนี่ ถาม เอาไหม
เอากะเอากะจัดมาเลย
จัดไปหนึ่งชุด ขนมปังนะครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
ครับ
บรรยากาศดีนะ
ครับดี ข้างล่างก็มีข้างหลังก็มีสาวๆนะครับ
นี่เป็นเมนูนะครับที่เราจะ ดูได้นะฮะ รถ ที่แม่จันก็จะไม่คึกคักเท่าไหร่เพราะมันไม่ใช่เทศกาลเนาะ แสดงว่าอันนี้เมียหลวงเนาะอันนี้เมียน้อย <laughs> มีสองเครื่องอ่ะ
มามีสักมีทั้งลูกทั้งเมียเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ดูสั้นกัน นะครับมากินนมนะครับ จากกิน
ไอ้เกิดที่ไหนถึงมานั่งกินนมอ่ะ
กราบขอขมาด้วย
ผมขอสัมภาษณ์ได้ปะ
ก็
มิใช่เรื่องลามกจกเปรต
เบื่อครับกินเบียร์เบื่อกินเหล้ากินเบียร์เบื่อ
<laughs>
กินนม เบื่อแล้ว
กินนม
ครับ
แก้วกี่บาทไอ้
แก้ว25 บาทครับ
25
ครับเบียร์ขวด60ครับ
แต่นมถูกกว่า
ครับ ครับ กินเป็นแพ็คก็ได้ครับผม
<laughs> อันนี้จวนสาวเลยนั่งกินนม
มีใครมีทรงมีสาว
เออเนาะเออน่าจวนสาวนั่งกินนมนี่
ถ้ามีก็ดีเอไม่มีสาวเลย
เอามานั่ง คุยกันนะครับ เอากีตาร์มานั่งดีจะเหมาะอยู่บรรยากาศดีเลยนะครับท่านผู้ชม
กีตาร์ดังดีครับ คิดใจดีจริงๆคิดทำคอนเทนต์นะไอ้หนังได้กีตาร์แล้วเอ้าพี่ใหญ่มานั่งเล่นกีตาร์พี่ทำไมมันร้านโดนไม่ได้ร้านเหล้าได้อะ
ทุกท่าน เออ เนี่ ย <laughs>
ทำคอนเทนต์นี่ได้มาจากงานกว่า
เขาถ่าแล้ว บรรยากาศดีนะผมว่านะแบบว่านั่งแบบ สบายๆตอนนี้มันก็ไม่ร้อนไม่หนาวอากาศนี่น่าจะสบายๆแต่หรอ
กี่บอกแต่งเดินมากี่แต่งเดินมา
เออ
อ้าวอันนี้คุ้นๆนี่ว่ะไกลวะ
<laughs>
ยี่ว่าคุ้นใครว่าไอ้กับแต่งเดินไปเนี่ยอ้าวพี่ใหญ่มาเล่นกีตาร์ทำไมตรงนี้ที่ร้านนม ถ้าทำคอนเทนต์นี่โอเคนะ ชาเขียวนมสดแล้วก็อันนี้อะไรนะขนมปังชีส
อืม
เดี๋ยวจะกินขนมปังชีสครับ
อ่ะมา
อร่อยไหม
เดี๋ยวก่อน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  อาชนอาชน
เชิญครับเชิญ
อื ม อร่
<laughs> น้ำเปิงกันนะ
อย
น้ำเปิงใจรัก
ไอแต่งเพลงเลยหน้าไม่ให้หรือหน้าไม่เปิง <laughs> หน้ามาเปิงอ่ะ
น้ำให้ใจรัก
<laughs> จิ้มละอ่ะจิ้มจิ้ม
มาชิมครับ
อืม กินน้ำตาลไหมครับเมื่อคืนเนาะ <laughs> ไม่ครับเมื่อคืนเจ้าแม่กินน้ำตาลนะแล้ว
มา ไปยัง เอาครับผม
อืม
อืม
อร่
หอมมั้ยหอมหอม
อย
หอมเนาะ
ได้ป่ะ
อืม
วันหลังท้ายมาลองครับผม ขนมปังชีสข้าวโพด
อืม หอมเหรอ
ลอยล้ำเลย
หอมหอมนะครับ อืม หอมครับ เสพบรรยากาศตอนนะครับเมื่อคืนเนาะ
ยังดีกว่าไปเล่นกีตาร์หน้าไปเหี่ยวปะ เล่นกีตาร์หน้าไปเหี่ยว
เดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะไปดู สำรวจอะไรไปเหี่ยวอะคนเข้าอ่ะ ไปทายพีอ่ะ หอมนมก็หอมนี่ก็หอมนะครับ มันจะมีกลิ่นหอม นะครับ
กินอย่างนี้มีสาระกว่านะครับ
มีสาระกับวันนี้เนาะ
ครับ ช่องนี้น้องๆดูได้เลย ดูได้เลย
<laughs> ดูได้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ล้ำ
เดี๋ยวเราก็จะไปขับรถเล่นกันต่อนะครับ
ครับหลังจากกินแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันในรถอีกนะครับ
ครับผม ก็
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดกษาในอำเภอแม่จันนะครับ
ครับ
เราจะไป กินโรตีนะครับ
กินโรตีของพี่อะไรครับ
พี่ยิ่ง
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูครับ
พี่ยิ่งก็ไม่ได้เตรียมกันนะครับ
ไม่ได้เตรียมกันครับ
ไม่ได้เตรียมเลยตอนนี้เราก็จะ
สัมภาษณ์สดในการทำโรตีสดๆเลยนะครับ
จะงงแล้วพี่
เจ้าเดียวในแม่จันครับอยู่ที่อยู่นานที่สุดนะครับมาเป็น
ที่เปิดมาเดี๋ยวไปสัมภาษณ์
20 กว่าปี
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แก
Rob Stone, two damn phones, Babylon can't crack the
สวัสดีครับ
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับนี่เจ้าเดียวครับในแม่จันอยู่กี่ปีแล้วครับพี่อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วนะครับ
30
30 ปีนะครับ36 ปีนะครับ
36 37ละ
เดี๋ยวให้พี่ยิ่งสาธิตในการทำโรตีให้ดูนะครับทำสดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
สดเลยเนาะ
ครับ อันนี้ทำสดๆนะครับ
นี่เห็นอันมาต้องใส่อันน้ำตาล
ครับ
อ๋อนี่ใส่ไข่
อันนี้ทำที่แม่จันนะครับ ถ้าเป็นบังกลาเทศก็อีกอย่างหนึ่งครับ เคยเห็นบังกลาเทศทำไหมครับถ้าบังกลาเทศนี่กินแล้วสุดยอดนะครับ รุ่นนี้ถ้าบังกลาเทศนี่ ไม่ใช้ทัพพีนะครับ ใช้มือเลยครับมือล้วนๆ ได้ทำยังไงทำยังไงนะทำยังไงนะ ลองดูสักไหมลองดูสักครั้งครับของบังกลาเทศเอาอะสักครั้ง
โดดเลยเนาะ
มันในโป้มเนี่ย
ครับ
โคนในโป้
ได้กดได้โป้เลยกดได้โป้เลย
เมื่อก่อนนี้ได้ข่าวว่าเป็นไงอะเล่นเนี่ยกีตาร์เลยเล่นเบียร์
กีตาร์
กีตาร์ใส่
เป็นมือกีตาร์มาก่อนเนาะกี่ปีได้เมื่อก่อนไอ้เล่นนะ
โอ้ประมาณ
เจ้า30 ปีแล้ว
แล้วนี่
กี่สิบปีผ่านมาแล้วอ๋อ
โอ้วันนั้นจะไปเอาสายกีตาร์ได้ไปสักมั้ง
40 ปีก็ได้
ปีไม่เมืองอ่ะ
30-40 ปี
เดี๋ยวเอาลุงเอาสายกีตาร์ที่นี่เหรอ
ครับ
ก่อนขายปุ่นเนี่ย เนาะ
เอาละอ๋อดู
ขายอยู่ไหนขายอยู่ไหนก่อนขายอยู่ไหนครับ
ก่อนอยู่ไรปุ่น
ก่อนอยู่ไรปุ่นครับ เอ๊ะเป็นไรตีแล้วก็ไม่ยากอยู่ไรเลยเนาะ
ก่อนมันจะมี ก่อนมันเนี่ยมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะดูซานนะเนาะตรงนี้มันจะมีเนาะ
เออก่อนที่ผมตันนะให้ยิงเนาะ ถ้ารู้หน้าผมตันแหละผมมาตันบอกสามรอบลุงคำอยู่หน้าเลย
อันนี้เขาแยกไม่
โรตี10 บาทนะ
10 บาทครับ15 15 15
อันเนี้ยโรตีธรรมดา10 บาท
ใส่ไข่15
ใส่ไข่15
ครับ
ถ้ากล้วยหอม30ถ้าใส่ใจตาได้ครับ
ถ้าใส่ใจ10 บาท
นะ
ถ้าไม่ใส่ใจเหรอถ้าไม่ใส่ใจเหรอ
ใส่ใจ15
ใส่ใจได้แค่มอง
ถ้าใส่ใจนี่เลิกคุย
เออลืมเนาะ
เลิกคุย
ครับเทียนเนาะครับ
ตอนนี้ก็สดนะครับ
นี่สดเลยเนาะ
สดครับ
ธรรมดา
นี่มันธรรมดาเพราะไข่หมดเนาะ
ธรรมดาสองเนาะ
ถึงโรตีธรรมดา
ใส่นมหน่อย
ครับ
ใส่นมหน่อยเดียวพอละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหวานลงไป
อ๋อ
เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเคี่ยวว่าว <laughs> จะเคี่ยวว่าวแล้วสาวพอเนาะ
อ๋อได้ได้
พอจังเถอะ ซีเรียสเนาะ พออย่างนี้ว่าโรตีมากี่ปีสาวแค่พอ
กี่ปีแล้วไอ้มาขายนี่กี่ปีแล้ว
36 ปี
36 ปี
ครับ
เออเล็กออก36นะ <laughs> เหมือนเนี่ยเนาะ สมัยมันก่อนนี้ร้านนั้นนี่เป็นร้านเนี่ยเฟื่องฟ้าเนาะ
อ๋อเฟื่องฟ้าร้าน
ร้าน
ที่ขายดอกไม้
ขายดอกไม้สดเนาะ
เดฟเฟนเดอร์ภาคใต้มีไหมพี่ตา
มีกะมีหมดอะกะไอ้สั่งได้หมดอะกะ สั่งได้หมดอะกะ
นี่เล่นเฟนเดอร์ภาคขวาแต่กับสายอ่ะ
ห้องเพลงเขาฟังสักสองประโยคเหรอห้องเพลงเขาฟังที่ชอบสักสองประโยค
ฮะ
สักสองประโยคไหมอ่ะ
ฮะ
สองประโยค
เป็น FC นี่ก็นี่นะ
เนี่ย
เพลงผมเพลงผมเพลงผมเพลง
ตามตลอดนะ
เพลง
สักสองประโยคก็ได้อ่ะ
เดี๋ยว
เพลง
เดี๋ยวขนาด FC ลืมเลย
น่าเพลงเพลงเพลง
FC นี่นะ
นี่เราเจอ FC แล้วนะครับ
FC แล้ว
FC ครับ FC ครับไอ้ยี่
น้ำตาลมาใส่น้ำตาลมาปะละปะละปะละ
เดี๋ยวน้ำตาลไปซ่อนหาตังแน่ครับ
แค่นี้ก็หวานเลยยังไงล่ะ
เดี๋ยวลืมเลยลืมอยู่
ลืมเนาะ
มีสองเพลงมีสองเพลงขึ้นเตยก็ได้ยินไหมห้องยังไง
ฮะ
ขึ้นเตยก็ได้ยินไหม
เดี๋ยวลืม ได้ FC อยู่นะ ก็ถูกใจตลอดเนาะ
ไอ้
เดี๋ยวต้องฮื้อติ๊บเนอะ
โอเคครับสแกนจ่าย
สแกนจ่ายเอาเพลงสักหน่อยเหรอ
สักหน่อยครับเพลง
เอาเพลงก็ได้เอาเพลงอย่างก็ได้อ่ะ
ฮะ
เพลงก็ได้เพลงที่ไอ้ชอบเลยครับเพลงที่ ไอ้ตีว่าไอ้เอาเพลงที่ไอ้เคยห้องเพลงแรกอ๋อ
เอาเพลงแรกครับ
ครับตีห้องเพลงแรกเลยที่ไอ้เป็นกีตาร์เลยครับ
เป็นกีตาร์เลย
ครับ
เอ๊ะสมัยจะเป็นสาวโมสาวจังไหมยังไม่ไหนเนาะ
สองประโยคสองประโยคอ่ะ
ของจรัญเนาะ
สองประโยคอ่ะ
ฮะ
สองประโยคห้องสักสองประโยคอ่ะ
โอ้เดี๋ยว
อยากได้ยินว่าโทนเสียงเป็นยังไงเนาะ
กี่บาท
ฮะ
สาบาท
สาวบาท
อ๋อสาวบาทครับ
โทนเสียงเป็น
จรัญมันต้องเพศอ่ะเขาทุก
ลองเอาละ
เออ
ลองเอาเลย
สาวจังไหมบ่
สาวเชียงใหม่ก็ได้อ่ะสาวเชียงใหม่ก็ได้อ่ะ
เอาบาวเชียงใหม่ได้ครับเอาสาวเชียงใหม่มันไก่เลยเอาบาวเชียงใหม่เลยเหรอ
ว่าจังไหม
บาวไม่จันนี่ก็
เอาบาวแม่จันเนี่ยบาวแม่จันเอาเดี๋ยววันหลังจะแต่งเพลงบาวแม่จันให้ฟัง
พวกนวลลองละ
ไม่ใช่คนละเพลงแล้ว
สาวประบง
สาว
เอาดิสาววงเนาะ
เอาเพลงสักเพลงเอาเลยจัดไป
เอาสาววงก่อนเนาะ
สาวประบงอ่ะสาว
สาวบงอ่ะ
พวกนวลลองโอ้น้องสาวน้อยประวงนี่เนาะ
เอากะแสดงว่าเสียงกันนุ่มอยู่เนาะได้ห้องเมินเนาะ
หายากได้อยู่เนาะ
แสดงว่าต้องมีอันอย่างใส่
ไอ้
ร่างของเทพของละ
มันมีวัยรุ่นแล้วนะแถวนี้ผมเคยมีวัยรุ่นเนาะ
โอ้ช่วงนี้มี
มันน่าเป็นช่วงเนาะ
มันเป็นช่วงนะ
มันเขาไม่รู้เมียมั้งล่ะ
เดี๋ยวเขาเนี่ยขึ้นเรื่องอยู่เนี่ย
FC
FC นักเกินอ่ะ
มันจะมีถ้ารุ่นเด็กมันจะมีโมนั่นน่ะโมรุ่นหญิงเขาจะมาอ่ะรุ่นเด็กเนี่ย รุ่น40 50ปลาย60เนี่ย
ไอ้เนี่ยอายุจะได้แล้วเนี่ย
โอ้ได้เงินเดือนหรอ
อายุเท่าไหร่อายุ
61กะ
61
ได้600นะ
ใกล้กี่เงินเดือนแล้ว
61ได้แล้วมั้ย
60แล้วไหมนะ60อ่ะ
60ก็จะได้แล้วนี่61อ่ะ61มัน
600 600นี่ปอกกี่ไร600
เขาอู้เรื่องการเมืองเลยนะ
600ปอกกี่ก็ได้
ถ้าอู้กันแม่งม่วนเลยเนาะ
ว่าปอก
ปอกเอา600ปอกกี่เนาะ
พอแล้ว
ปอก
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เขาได้เท่าไหร่
อยากได้แต่ไหนออก
นักหน้าอยู่
นักอะไรออกกะไว้เลยกะ
ไว้ไหนแต่ละกี่พัน
เรียนต้องยิงกัน ได้นักกันละนะ เอาสมอง2,000เนาะ
เอาสมองมาเนี่ย
เอาเฉพาะเงินเดือนเฉพาะเงินเดือนเฉพาะเงินเดือน คนผู้สูงอายุ
สูงอายุนี่
อยากได้แต่ไหนอ่ะ
มันต้องได้3,000เนาะ
3,000
3,000
อ๋อสมอ2,000ก็เป็น5,000ก็ได้อยู่นะเนาะ
ได้ได้กัน
อ๋อสมอย่อมาจากอย่างครับ
ไอ้3 บาทครับ
ย่อมาจาก
อยากจะหัวเราะไอ้พวกร้อยถ้วยทั้งหลาย
เนาะ
อันนี้ควาโรตีสดนะครับ อันนี้ขอแบบไม่ไหม้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลยการไฟฟ้า
เลยการไฟฟ้าแม่จันมาครับ
นะครับ
ตอนนี้คือเลยการไฟฟ้าแม่จันมาเนาะอุ้มเมืองกันปะ
อุ้มเมืองก็ได้ไทยก็ได้สูงอ๋อจะมีร้านน้องแอนนา
ร้านคาราโอเกะครับ
คาราโอเกะ
ครับใครชอบร้องเพลงเชิญนะครับ ต่อไปก็จะเป็นร้าน
อันนี้เอามาโปรโมทร้านกันใช่เนาะ
ใช่ใช่
มาแอล
มาแนะนำว่าถ้าอยากให้แอลที่ไหน
อ๋อนี่มันมีร้านน้ำหวานกันได้เนาะ
ตัวนี้คือคาราโอเกะไอโซนคาราโอเกะ
โซนละเป็นน้ำหวาน
คาราโอเกะ สนใจฮ้องเพลงก็มาร้านน้ำหวานใน
ร้านน้ำหวาน
ครับ
ก็จะมีแอน
เยอะแยะนะครับ แต่สองคนนี้ไม่เอวอะครับ
ครับรถเอวได้
ไม่เอวนะครับขี่รถ
อันนี้ก็จะมีไฟนะครับ ไฟกระพริบปิ๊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 บนะครับ เป็นร้านบ้านเพลง
จ้างห้องเพลงกับไปห้องเพลงอย่างเงี้ยนะ
ร้านบ้านเพลงเนาะ
ถ้าเปิดจ้างเขาก็ห้อง
ร้านหน้ามาแล้วร้านอย่างไร
อันนี้ร้านแซ่เขาร้านแซ่เขา
อ๋อร้านไอ้แซก
ร้านที่ร้านอย่างนั้น
โอ้เด้อ
มัวร้านสีเหลืองมัวห้องร้านสีเหลืองสักอย่างเนี่ย
กะ อ๋อนี่ร้านแซกแซกมือกลองเมื่อก่อนเล่นอยู่ สมัยโอ้คนหลายแล้วเนี่ย คนหลายแล้วเนี่ยเนาะ ก่อนเล่นในสมัยยุคเลยว่าไฟแดงไปเล่นแต่มอเจียงไฮ้มันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตอนต่อครับเราไปเลยมันจะเหมือนละ
โอเคครับ
แล้วเราจะขับรถไปเรื่อยๆ
ข้างหน้าจะเป็น168 168
อ๋อ168อยู่หน้าปะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าถนนสายยังไง
สายแม่จันแม่อาย
แม่จัน
แม่จันฝาง
แม่อายมาแม่จัน
ครับแม่อายไปแม่จันอันนี้ถ้าไปทางนู้นก็แม่จันไปแม่อาย
เดี๋ยวนี้เขากำลังขับมาทางไอ้เขาเรียกว่า
ครับตอนนี้
บ้านปาตึงเนาะ
ปาตึงครับ
ปาตึงมาแม่จัน
ครับ
โอเค
มีอีกแม่หนึ่งครับ
แม่อะไร
แม่อยากให้กลับบ้าน
<laughs> มุกนี้ฟื้นมานานแล้ว168เดี๋ยวมันเปิดอยู่กัน168
เปิดละเปิดละ
เปิดอยู่กะ
168นะครับ
168เนาะ
ครับ168นะครับ
168
นี่ก็จะเป็นสไตล์ folk song แล้วมั้งครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นสไตล์ห้อง
สไตล์ folk song กับคาราโอเกะครับผม
อ๋อมีส่วนเด็กๆหนังใน668
ครับครับนี่ครับวันหลังก็พาเด็กๆมานะครับครับสนใจเที่ยวได้แม่จันเยอะแยะ
บัดเดียวนี่เขาจะไปตองแปดอีกอะ
ไปตองแปดครับ
ตองแปด
ไปจับน้ำกัน
ตองแปดตองแปดนี่ย่อมาจากอย่างไร
นะ
ตองแปดย่อมาจากอย่างไร
ตองแปดน่าจะเป็นไพ่อะเล่นไพ่ตองแปดนี่ก็
โอ้โหเนาะ
ไอ้ของผู้ไอ้
ไม่รู้ที่ประวัติที่มาที่ไปนะแต่ว่า
เจ้าของเจ้าของเก่ามันตายหมดแล้ว แน่เนี่ยอันนี้เจ้าของใหม่เขาซิ่งไว้หมดอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไอ้ของผู้ไหนจะคนแม่จัน
เราจะไปผ่านดูหน้าตองแปดว่าเป็น
ผู้เล่นได้ไอ้คนแม่จันเนี่ยกัน
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
อือฮึ
ตองแปดนี่สาวนักแล้วเนาะ
ตอนนี้ครับเราจะถึงแล้วครับ
อันนี้ถ้าเราขับรถมาจากทางเชียงรายเนาะเราจะเข้าสู่แม่จันนี่ก็จะเป็นร้าน
ตองแปด
ร้านตองแปดนะครับร้านตองแปดข้างทาง
มีสาวนัก
คาราโอเกะตองแปด เนยเนอเนยเนยนะ
ถ้าขึ้นตรงนี้ไปขึ้นตรงนี้ไป
อันนี้เขาร้านหมูกระทะในนามเปิดหมูกระทะเอ๊ะ
อันนี้ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ไปก็จะเป็นร้านอะไรนะ
มันจะมีร้านใน
ณลมเหนือ
นอนลมเหนือนะลมเหนือ
แต่เราไปเข้านะครับถ้า
จะไป
ไปมาร์คไปมาร์ค
จะไปยังริมจันทร์ครับ
เดี๋ยวริมจันทร์
เอาไปริมจันทร์เอาไปริมจันทร์
เดี๋ยวไปหาไอ้ซักนาซีม เดี๋ยวหายซักนาเสียเหรอ
ฮะ เอาแล้วสักพี่ศัก
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์มาสักหน่อย
เสือไพอะงงอะเนาะ
เซอร์ไพรส์มา งงอ่ะอยู่มุดเด้อ
เออตอนนี้เราก็อยู่ที่
โอเคครับ ชุมชนในที่ MJ แม่จันนะครับ
MJ นะอยู่ MJ ก็จะเป็น
ครับ แหล่งที่ขายอาหารนะเยอะที่สุดเลยครับในอำเภอแม่จันนะครับ
เขาจะขายอาหารกันนะครับกับข้าว
ครับกับข้าวครับ
MJ แม่จันนะครับ
ครับ
ใครหิวข้าวมาได้เลยนะครับ
มาครับปิดถึงเที่ยงคืนนะครับ ตรงนี้มุมตรงนี้ปิดถึงเที่ยงคืนนะครับ ครับ อยากกินอะไรสั่งเอานะครับ มาถึงตอนเที่ยงคืนกันหมดแล้วก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับ
มันจะมีดนตรีโฟกซอง
มีอยู่ข้างในนะครับดนตรีข้างในครับ
มีข้างในเนาะ มีดนตรีโฟกซอง
แต่เรายังไม่ลงสัมภาษณ์กันนะครับ
นี่นะครับ จะมี เขาขายขนมอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับที่อยากจะกินนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ร้าน อีกร้านหนึ่งนะฮะ
ครับ เรา
คาราโอเกะเยอะเลยเนาะ
คาราโอเกะครับคาราโอเกะครับเปิดดูครับอ๋อ
อ๋อเป็นคาราโอเกะเยอะเลยนี่
ครับ
อ๋อนี่เป็นริมจันทร์นะที่เราเข้าซอยมาริมจันทร์เนี่ย
ริมจันทร์นะครับอันนี้ อยู่ไหมนะครับ อยู่ไหมพี่ศักดิ์นาซีอยู่ไหมครับอันนี้คือแหล่งเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ
อันนี้เขาเป็นแรงเขาจะปิดโซนเลยเนาะ
ครับใช่
ใครชอบความบันเทิงเนาะ
ครับบันเทิงก็ไม่ว่ากันนะครับ
ก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่ชอบนอกละร้านพิศักดิ์นาซี
อยู่ไหมเนี่ย น่าจะไม่อยู่ครับ ไม่เจอนะครับไม่ได้คุยภาษาเขา อันนี้ก็เป็นที่เที่ยวในแม่จันนะครับ เปิดดูร้านครับร้านพี่ศักดิ์อยู่ไหม
ไหนเนี่ย
ร้านนี้ อันนี้ก็สาวๆ
ร้านพิศักดิ์นาซี ร้านพิศักดิ์นาซีอ่ะ
ร้านพี่ศักดิ์นาซีไม่อยู่นะครับ
สาว
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ
งงมากเนาะ
งงมากครับงงมาก
งง
เออ กว่าทำ
ผมใหญ่เทเลได้กับบอกเลยผมใหญ่เทเลได้อะ
นี่
<laughs> เราถ่ายเยอะไม่ได้เนาะเพราะว่า
ถ่ายเยอะไม่ได้ใช่ใช่
มันเป็นไงเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ
ใช่ ใช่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 
เขามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่
เราก็จะถ่ายแบบตรงด้านหน้านี่ก็แล้วกันนะ
อ่า
นี่ก็จะเป็นริมจันทร์ก็จะมีคนเที่ยวอยู่นะครับมีคนเที่ยวอยู่
อ่า
ก็เนาะ ตอนนี้ก็สถานการณ์กลับไปปกติแล้ว
ครับนี่
ขนาด
ตรงนี้
ขนาดพี่ยังอ๋อพอละ <laughs> ขนาดพี่ยังเที่ยว ขนาดพี่ยังเที่ยวเลย น้องเหรอ
เออ
ขนาดพี่ยังเที่ยวเลยนะ
แกเที่ยวป่ะ
นะ
แกมากี่ครั้งเนี่ย ไม่เคยมาเลยเนี่ย
<laughs> ขับรถไก่เนี่ยเกยอะ
ขับรถไกลขับรถผ่านบ่อยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับไม่เคยเที่ยวครับ
เที่ยวเราก็ต้องมีตังค์เนาะเพราะว่าถ้าเราไม่มีตังค์ไม่ได้กินอะไรสักอย่างนะขนมก็ไม่มีน้ำก็เขาก็จะเลี้ยงเปล่าน้ำเปล่าอะ
ครับ เลี้ยงอยู่ครับ
<laughs> เลี้ยงอยู่น้ำเปล่าเลี้ยงอยู่หรอ
เลี้ยงครับ
เนี่ย
เลี้ยงทั้งน้ำเลี้ยงทั้งเงินนะครับ เลี้ยงทุกอย่างนะครับ
อันนี้เราจะไปทางแม่สาย
ใช่แล้ว
ลองไปดูได้แถวว่าสายแม่สายจะมีร้านอยู่ผม
โอเค
นี่เราจะมุ่งหน้าไปทาง
แม่สาย
แม่สายนะครับ ว่างๆเราไปแม่สายกันไหมว่าแม่สายมันจะมีอะไรขาย
เอาแม่สายแม่สาย
ของกินอะเราไปหาของกินไง
ไปหาของกินก็ได้แล้วไปหาที่ดูที่ท่องเที่ยวก็ได้
ครับ
แล้วแต่พี่จะว่าจะไปสัมภาษณ์น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะ
อืม
ชื่อซูซงซูซานอะไรเนี่ยเล่นอยู่ซุกซิดนุกซิตี้อะไรนั่นแหละ
ไปเขาเป็นอะไร
นักร้องนักร้องนักร้อง
อ๋อนักร้อง
น้องผู้หญิงผู้หญิง
เอาซูซานซูซาน
ซูซานจำได้ไหม
อ๋อน้องซูซาน
น้องซูซาน
เป็นคนแม่จันนะเป็นคน
คนแม่จันคนแม่จัน
แล้วเขาไปร้องเพลงที่แม่สายเหรอ
ใช่ใช่มันมีเยอะเลย มีคนแม่สายและคนแม่จันที่พี่รู้จักเยอะแยะมากเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนละ
ตอนนี้เรา
แม่จันไปดับยนต์เนาะ
ใช่ใช่
ที่มาเส้นแถวนี้นะครับก็จะมาเส้นจะไปโรงเรียนแม่จันวิทยาคมนะครับ
ใช่ เราก็จะเจอกับสถานที่อีกที่หนึ่ง
ตรงนี้นะครับ
แบบ
นี่มันจะไปทางแม่สายจะเข้าในตรง
เชียงราย
แม่จันเนาะแม่จันนี่ก่อนทางเขาเรียกว่าซ้ายมือ
ใช่ใช่
ซ้ายมือก็จะมีร้านนะฮะ
ร้านอาหารนะร้านแสงจันทร์
แสงจันทร์นะครับที่
แสงจันทร์กับแสงจันทร์คาเฟ่
แสงจันทร์คาเฟ่แสงจันทร์นี่ก็จะเป็นเพลงทุกแนวหรือเปล่า
อย่างนี้จะเป็นร้านคาราโอเกะ
อันนี้เป็นร้านคาราโอเกะ
และอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นผับนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นแสงจันทร์ตะวันรอนนะครับ
โซนผับ
อันนี้เป็นผับใหญ่นะครับ
ใช่
คนน่าจะเยอะอยู่เนาะว่าง
หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ว่างๆ เราจะไปหาคุณนะจ๊ะ
ๆนะจ๊ะ <laughs> คิดถึงก็เลยไปหาเนาะทำไมคิดถึงไม่ไปหา
เพราะว่าคิดถึงจึงต้องมาหาแล้วพี่
<laughs>
ยังคิดถึง
พอว่าเพลงพี่ไม่ดังอ่ะ เราทำเพลงใหม่ได้แล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้นะฮะ
เดี๋ยวให้ทำเพลงใหม่เนาะครับผม
鹿の子のこのここしたんたん。